สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หลังจากวันที่9/9นะ หลายคนก็ถล่มทลายไปนะคะกับ9/9นะ <laughs> วันนี้ก็10/9แล้ว วันนี้ตาลจะมา เล่าให้ฟังนิดนึง อันนี้จะเป็นตัวหนึ่งในโปรโมชั่น 259 1 แถม 1 นะคะ เฉพาะตั้งแต่เริ่มแต่วันที่ 9 เมื่อวานเนาะจนถึงสิ้นเดือนหรือจนกว่าสินค้าลายนั้นจะหมดนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายตัวที่เริ่มหมดไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรตัวไหนที่ยังพอมีตาลจะมาเล่าให้ฟังว่าข้อดีของแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง วันนี้ตัวนี้เนี่ย เป็นว่านหาง 2 ตัวที่หลายคนอาจจะแบบไม่คิดว่ามันจะมีคุณสมบัติพวกนี้ เพราะปกติหลายคนเนี่ยว่านหางเนี่ยเราจะใช้กรณีแบบเหมือนผิวแพ้ผิวแห้งมาเนาะหรือว่าเราไม่ชอบครีมที่มันเหนอะเนอะเนาะเพราะว่านหางมันจะไม่เหนอะมากแล้วมันก็จะซึมไวนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยสองสูตรนี้เป็นสูตรที่มันเติมสารสกัดเข้ามาแต่ละตัวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของตัวคอลลาแอว่านหางจระเข้เข้าไปด้วย สูตรนี้นะคะคือสูตรสีชมพูอ่อน สูตรนี้จะเป็นสูตรที่มีความแตกต่างจากอะโลเวล่าทั่วไปหรือว่านหางทั่วไป ตัวนี้จะเติมคอลลาเจนลงไปด้วยนะคะ ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเนาะมันเป็น hydrolyzed คอลลาเจนด้วย ซึ่ง hydrolyzed คอลลาเจนเนี่ยมันจะซึมเข้าไปที่ผิว ให้ผิวกลับมาฟูนุ่มเด้งนะคะ สูตรนี้เนี่ยช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของให้ผิวมันดูอิ่มฟูกระชับนะคะ แล้วก็อ่อนโยน จริงๆ สูตรนี้นอกจากจะใช้ได้กับทุกสภาพผิว เพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีไมโครพลาสติกนะคะ ซึ่งลดในเรื่องของการระคายเคืองไปได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ผสมไปด้วย hydrolyzed คอลลาเจนนะคะ แล้วก็มี ตัวกลีเซอรีนให้ความชุ่มชื้น มีว่านหางจระเข้ตัวหลักๆนะคะ ที่ช่วยให้ผิวอิ่มฟูแล้วก็ไม่เหนอะหนะหลายคนไม่ชอบความเหนอะหนะนะคะ นอกจากนี้ยังมีสูตรนี้อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ เติม tranexamic acid นะคะ ซึ่ง tranexamic acid ตัวนี้มันคืออะไร มันคือตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ การลดการสร้างเม็ดสีผิวในที่นี้ก็คือลดการเกิดฝ้ากระรอยดำนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของ การที่เราเนี่ยบำรุงผิวด้วยลดระคายเคืองด้วยแล้วยังช่วยในเรื่องของการลดรอยดำไปในตัว ซึ่ง tranexamic เนี่ยมีการศึกษารองรับนะว่าช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวให้กระจ่างใสนะคะ แต่ตาลจะเน้นในเรื่องของรอยมากกว่าหรือฝ้ากระเป็นจุดๆ ก็จะช่วยด้วย ใครที่ใช้ว่านหางอยู่แล้ว แต่อยากลองตัวเลือกใหม่ๆ ตาลให้มาลองตัวนี้ดูนะ ถ้าเกิดในเรื่องของปรับผิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีไมโครพลาสติก ไม่มีสีแล้วก็ไม่มีน้ำหอม <laughs> 5 อัน <laughs> โอเค ไม่มี 5 อันนี้นะคะ ถ้าสมมุติใครที่สนใจนะ ก็สามารถมาติดต่อได้นะ ปกติตัวนี้ถ้าราคาติดที่ขวดนะคะอยู่ที่ 29 บาทแล้ว แต่ช่วงนี้โปรโมชั่นที่ร้านนะคะ หรือจนกว่าสินค้าจะหมดเนี่ยก็คือ 259 บาท 1 แถม 1 คละกันได้นะคะ แล้วก็สามารถดูได้ว่าเราเหมาะสมกับสภาพตัวไหน หรือจะซื้อชิ้นเดียวเป็น 2 อันก็ได้นะคะ แต่ที่ร้านเนี่ยขายอยู่ที่ 259 บาทนะคะ ก็ปกติแต่ที่ร้านตัวเนี้ยหลอดเดียวประมาณ 159 บาทนะคะ แต่อันเนี้ยคือโปร 259 คือซื้อสามารถ 1 แถม 1 เฉพาะ 2 ตัวนี้นะ แต่ว่าจริงๆ ก็คือรวมได้ทั้งร้านในไอเทมบางไอเทมนะคะ ก็สามารถมาดูได้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับว่านหางตัวพิเศษจากอะโลเวราค่ะ